มีคนเขาบอกว่าสสเจี๊ยบดูท่าทางเป็นคุณนายดูร่ำรวย <laughs> มีอันจะกินท่าทางไม่ให้จะเป็นคนสนใจทางการเมืองเลยเจี๊ยบเลี้ยวมาการเมืองยังไงและมีใครเป็นไอดอลไหมคะทางการเมือง
มี passion มีความอึดอัด แล้วก็
ค่ะ
โชคดีที่มีพรรคอนาคตใหม่เกิดขึ้นมาแล้วอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลมาชวนให้มา
อ่ะโอเค
ร่วมกันก่อตั้งพรรคค่ะเมื่อปี
ค่ะ
62 ก็เลยคิดว่าพรรคการเมืองที่มีอยู่ในตอนนั้นไม่ได้ตอบโจทย์เราเลยค่ะ
ค่ะ
นักการเมืองพรรคการเมืองมันไม่ ได้ดังใจอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็ พอเห็นพรรคนี้เราก็รู้สึกต้องนโยบายแบบนี้แนวคิดแบบนี้แหละแล้วก็มีความจริงใจ
และเจี๊ยบไม่เคยคิดจะตั้งพรรคการเมืองเองตั้งแต่แรกแต่ไหนแต่ไรเหรอคะ
โอ้ยพรรคการเมืองไม่ได้ง่ายๆนะคะอาจารย์ก็ไม่ได้มีศักยภาพขนาดที่จะตั้งพรรคเองแต่ว่ามีศักยภาพพอที่จะเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็ร่วมกันก่อตั้ง
ค่ะ ค่ะ
กับคนที่คิดเหมือนกัน
คุณสสเจี๊ยบก็คิดว่าคุณปิยบุตรน่าจะเป็นไอดอลทางการเมืองไหมคะ
ด้วยค่ะเป็นคนที่ศรัทธาค่ะ ศรัทธาอาจารย์ปิยบุตรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณธนาธรด้วยก็กลุ่มผู้ร่วมกันก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ทั้งหมด
ค่ะแล้วทำไมตัวเองคิดว่าอุดมการณ์ของพรรคที่ตัวเองเข้าไปคืออนาคตใหม่จะแบบเป็นที่ฮือฮาถูกใจตัวเองมันคือใช่เลยอะไรมันถึงต้องคิดขนาดนั้นคะ
ใช่ค่ะอาจารย์มันเป็น ก็จะเรียกว่าเป็นกลุ่มพลังใหม่ก็ได้นะคะเป็นพลังใหม่ในสังคมนี้นะคะที่รวบรวมคนหนุ่มสาวมีความคิดก้าวหน้าแล้วการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่โครงสร้างด้วยนะคะควบคู่ไปกับเรื่องปัญหาปากท้อง
ค่ะ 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 สสเจี๊ยบคะมีคนเขาบอกพอเวลาไปทำหน้าที่สสในสภานะคะซัดแต่ลุงตู่ไม่เห็นพูดพาดพิงอะไรถึงลุงป้อมแอบรักแล้วก็ชื่นชอบลุงป้อมหรือเปล่าคะ
คือลุงป้อมเนี่ยตำแหน่งลุงป้อมอ่ะอาจารย์ก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีก็ไม่รู้แกคุมอะไรบ้างนะคะก็ไม่รู้จะไปอภิปรายอะไรแก
อุ้ย
ไม่มีอคติอะไรกับทั้ง3ปอเลยนะคะ
ค่ะ
ลุงทั้ง3ปอเลยแต่ก็คืออยากจะต้องปิดสวิตช์3ปอค่ะเอา3ปอนี้ออกจากการเมือง ประชาธิปไตยไทยจะไม่ไปถึงไหนถ้าเราไม่เอาทหารออกจากการเมืองค่ะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดสสเจี๊ยบได้ก้าวเข้ามานะคะเป็นสสแล้วเป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลจะจับมือกับพรรคของ ลุงตู่หรือลุงป้อมไหมคะ
โอ้เรื่องนี้ชัดเจนไปแล้วนะคะหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ให้สัมภาษณ์ชัดเจนแล้วว่าเราจะไม่เข้าร่วม สังฆกรรมกับพรรคทหารจำแลง2พรรค
ตอนนี้ก็พูดแบบนี้แต่พอได้รับเลือกตั้งเข้าไปแล้วตัวเลขไม่ลงตัวเดี๋ยวพอเขาเอาตำแหน่งนี้มาให้ตำแหน่งนั้นมาให้ก็ กลับคำไหมคะมันก็มองเห็นกันอยู่ไม่ใช่หรอคะ
ค่ะก็เพราะว่าเราจะมาเปลี่ยนแปลงการเมืองให้เป็นการเมืองใหม่แบบของเราเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นการตระบัดสัตย์เราไม่ทำอยู่แล้วค่ะ
หรอคะ ค่ะแต่ประธานโทษนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะพรรคก้าวไกลของคุณเจี๊ยบจะไปจับมือกับใครนะคะแล้วมีใครเขาอยากจะจับมือกับพรรคเธอหรือเปล่าล่ะ
โอ้อาจารย์ถ้าตราบใดที่ผลการเลือกตั้งมันยังไม่ออกมามันก็พูดลำบากนะคะเพียงแต่ว่าจุดยืนของเราเนี่ย คือไม่จับมือกับพรรคทหารจำแรง2พรรคคือพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้าง
สร้างชาติ เรียกก็ผิดอุ้ยถอนคำพูดค่ะรวมไทยสร้างชาติ